ไม่ดีขึ้นเลยครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะแนะนำว่าผ่าตัด ซึ่งเราเองก็ไม่อยากครับก็รู้สึกดีมากเลยก็ขอบคุณหมอซันมากนะครับจริงๆปกติผมก็เคยไปเรียกว่าไปหาหมอหลาย
อืม
ๆ วิธีมาไม่ว่าจะเป็นทั้งฝังเข็มแบบมีกระแสไฟฟ้า หรือว่าจะเป็นทำกายภาพ หรือจะเป็นเหมือนกับใช้พวก shock wave ครับก็ไปทำมาแล้วหลายที่เนี่ยก็ ไม่ได้เห็นว่าความแตกต่างอ่ะมันจะดีขึ้นเยอะ อย่างวันนี้ผมมาทำเนี่ยความคาดหวังผมเนี่ยก็คิดว่าถ้ามันดีขึ้นสัก 50%เนี่ยก็คิดว่าโอเคแล้ว
คาดหวังน้อยจัง
แต่ว่าพอมาทำปุ๊บเนี่ยมันเฮ้ยมันเกิน 80%เกิน 90%แค่ครั้งแรกที่ทำเนี่ยก็เห็นผลแล้วอย่างขาผมเองเนี่ยปกติก็จะยืดงอได้ไม่สุด แต่พอมาทำวันนี้เหมือนองศาที่มันได้เพิ่มขึ้นมาครับก็เยอะเลย
ตอนแรกเป็นยังไงฮะ
ตอนแรกจะยืดได้ประมาณนี้ครับ
มันเจ็บตรงไหนฮะ
แล้วก็จะมีอาการปวดบริเวณในเข่าแล้วก็ต้นขาด้านหลังนี่ผมเป็นประมาณสัก4-5 ปีแล้วเป็นไงครับอาการที่
รักษามาไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นเลยครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะแนะนำว่าผ่าตัด
อืม
ซึ่งเราเองก็ไม่อยากเพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยเราเคยผ่านมาเรารู้ว่ามันต้องแบบผ่าทำกายภาพ ไหนว่าจะต้องทำกล้ามเนื้ออีกครับซึ่งมันใช้เวลาเยอะมาก แต่ฝังเข็มเนี่ยชั่วโมงเดียวเองครับมัน พี่จากหน้ามือเป็นหลังมือแบบเร็วมากเลยครับขาเนี่ยมันรู้สึกมันยืดได้เต็มแล้วก็ตอนงอเนี่ยผมไม่มีอาการปวดแล้วเหมือนตอนแรกครับตอนเนี้ยคืองอสุดแล้วยืดสุดแล้วก็ไม่ปวดแล้ว
อืม
รู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมัน ทำให้เรารู้สึกมีความสุขน่าจะไปทำกิจกรรมที่เราอยากทำได้มากขึ้นเลย